ทริปวันนี้ผมขอพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดลำพูนกันหน่อยครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ศิละปะหลากหลายและวัฒนธรรมอีกมากมายที่ทุกคนต้องได้มาสัมผัสใครที่แพนจะมาเที่ยวแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนก็สามารถเก็บคลิปผมไว้แล้วแพนมาเที่ยวด้วยกันครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวชุมชนโอทป นวัดวิถีชุมชนหนองยางฟ้าจังหวัดลำพูนโดยบ้านหนองยางฟ้านี่นะครับมีประวัติเก่าขานกันมายาวนานมากกว่า300ปีหมู่บ้านนี้นะครับจะขึ้นชื่อเรื่องของไม้แกะสลักซึ่งจะบอกว่าสืบสานกันมายาวนานและสร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดลำพูนโดยจุดแรกนะครับผมจะพาทุกคนมาที่วัดทานหนองยางใครด้วยวัดนี้นะครับจะเป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสําคัญของจังหวัดลำพูนที่นี่ก็จะรวบรวมของเก่าแก่สะสมให้แก่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้ดูและยังเป็นจุด รวมตัวของช่างแกะสลักไม้ชั้นครูและลูกศิษย์ที่ทาให้จังหวัดน,นี้มีชื่อเสียงโดยผมจะพาทุกคนมาจากด้านหลังวัดวันที่ผมมาด้านหลังก็จะรวมช่างแกะสลักพระพุทธรูปโดยไม้ที่แกะก็จะเป็นไม้สักทองงานแกะสลักของที่นี่จะบอกว่าปราณีตมากๆเลยครับโดยวันนี้ผมมีโอกาสได้เข้าชม12 j d ดีงานทั้งหมดจะเป็นงานไม้แกะสลักแต่และเจดีไว้ตั้งโชว์ใครที่เกิดราศีในจังหวัดไหนก็สามารถเข้ามากราบไหว้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะพาทุกคนเข้าวัดทานหนองยางใครโดยวันนี้ในอดีตเมื่อ1,000ปีสมัยร่วมพันนางจาม,มาเทวีมีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้มาหยุดรักษาโรคไข้หวัด ใกล้ๆบริเวณหนองน้ําแห่งนี้นับตั้งแต่นั้นมาหนองน้ําแห่งนี้จึงเรียกขานกันว่าหนองยางไข้หนองยางใครหนองยางใครตามลําดับบางท่านก็เล่าว่ามีใช่พระทุดงแต่เป็นเจ้าแม่จามเทวีจะเดินทางไปเขาลานครมาหยุดประชวนที่นี่แต่ด้วยสาเหตุใดก็ตามหนองยางใครก็ได้ชื่อว่าเป็นที่พักรักษาไข้หวัด หรือยังไข่อยู่ดีโดวยวัดทานหนองยังไครได้ก่อสร้างเมื่อพศ .2457 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่27พฤษภาคม2531โดวยวัดแห่งนี้ก็จะมีอีกหลายตำนานและเรื่องราวมากมายให้คนรุ่นหลังได้ดูและศึกษาโดยที่วัดนี้นะครับ ยังมีของเก่าสะสมที่ชาวบ้านต่างนํามาถวายถือว่าเป็นสมบัติเก่าแก่และมีค่าและบอกได้เลยครับว่าหาดูได้ยากมากๆแต่ละเชียนต่างมีอายุนับร้อยปีใครที่มีโอกาสก็อยากให้ทุกคนแวะเข้ามากันครับจากนั้นผมจะพาทุกคนไปบ้านไกลศรเป็นอีกหนึ่งจุดที่งานแกะสลักเยอะมากๆโดยที่นี่จะเน้นงานแกะสลักพระพุทธรูปปางต่างๆจากที่ทุกคนเห็นจะบอกว่างานแกะสลักผ่านมาหลายรุ่นมากๆเลยครับโดยงานแกะสลักที่นี่ก็จะเป็นที่นิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติถ้าเป็นชาวไทย ก็จะบูชาไปถวายวัดต่างๆตามเทศกาลและนิยมนําไปเป็นของที่ระลึกเช่นงานขึ้นบ้านใหม่ตอนที่ผมเข้ามาจะบอกว่ารู้สึกสงบมากๆผมติดอยู่ตรงนี้หลายชั่วโมงเลยครับและนอกจากนี้ยังมีการแกะสลักเครื่องใช้ต่างๆที่สามารถใช้งานได้จริงหรือนําไปเป็นของฝากบอกได้เลยครับว่าแต่ละชิ้นมีคุณค่าทางใจมากๆเลยครับและที่นี่ยังเป็นจุดศึกษาพระพุทธรูปแต่ละปางแต่ละสมัยใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาที่บ้านไกรสตร์แกะสลักได้เลยนะครับและช่วงเที่ยงนี้ ผมจะพาทุกคนไปทานอาหารอร่อยเป็นอาหารประจำท้องถิน่นใครที่ได้เข้ามาเทีย่ยวจะต้องได้ลองทานกันครับโดยเมนูของเราวันนี้นะครับก็จะมีแกงแคร์แกงหยกกล้วยใส่ไก่แกงเห็ดลมและที่ชอบมากๆก็ต้องยกให้เมนูน้ำพริกตาแดงของที่นี่ครับโดยทุกเมนูผ่านกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนโอท็อปภายใต้แนวคิดอินท้องถิ่นอินวัตวิถี ปีไทยมื้ออาหารกลางวันก็จะเป็นน้ำลำไยห,หอมๆกับเมนูของหวานสาคูเปียกลำไยห,หลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมช่วงบ่ายกันครับผมแนะนำมาที่นี่เลยบ้านตุ๊กตาไม้แกะสลักโดยที่นี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนและกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เราได้ร่วมทำโดยจุดนี้จะต่างจากบ้านไกลศรที่เราไปกันตอนเช้าที่นี่ก็จะจำหน่ายของตกแต่งเครื่องใช้เป็นงานไม้แกะสลักทั้งหมดเลยครับโดยที่นี่ก็จะทำกันเป็นครอบครัวทุกคนสามารถแวะเข้ามาหาซื้อเป็นของฝากกัน โด,ดยชิ้นนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่จะบอกว่าออเดอร์ส่งต่างจังหวัดแทบจะไม่ทันเลยครับโดยช้างระบายสีนี้ก็จะส่งไปตามกรุงเทพภูเก็ตจะบอกว่าชาวต่างชาตินิยมซื้อกันมากๆเลยครับนอกจากช้างที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราแล้ว,ลวก็ยังมีนก แมวกระต่ายและสัตว์ต่างๆให้เราได้เลือกเพื่อนอามาระบายสีเป็นของฝากกลับบ้านถ้าใครไม่มีฝีมือไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็จะมีแม่ๆคอยสอนให้เตรียมเวลาไว้เยอะนะครับสําหรับกิจกรรมนี้ปิดท้ายกิจกรรมเราก็จะไปเรียนพ่ปู่เราอยู่กันที่สวนพูด,ดินพันไม้ที่นี่ก็จะรวมไม้ตกแต่งไม้ประดับ อยู่รวมกันหลายไร่มากๆเลยครับที่นี่ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เพาะปลูกพืชพันธุไม้ต่างๆและจําหน่ายพันไม้ที่ใหญ่มากๆเลยครับของที่นี่ใครที่เข้ามาอยากปลูกต้นไม้แต่ไม่มีความรู้สามารถสอบถามการเพราะปลูกได้ทุกชนิดเลยนะครับทุกคนสามารถปักผุดมาที่ผูดินพันุไม้เป็นอีกหนึ่งจุด ที่ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาครับส่วนใครที่สนใจอยากจะท่องเที่ยวตามผมสามารถพันทิปตามผมได้เลยนะครับหรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ YouTube นวัตวิถีและ f c e e o o o โอทอปนวัตวิถีบอกได้เลยครับว่าใครที่มาไม่มีผิดหวังแน่นอน